อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ ลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้เราได้เข้ามาพบกันอีกแล้วนะคะ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะมาพร้อมใจกัน สงบจิตสงบใจ ที่จะฟังพระดำรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันทุกๆวันในเวลาเช้า สำหรับในเช้าวันนี้ วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พระองค์ทรงตรัสว่าจงเติบโตและเข้มแข็งขึ้นในความอ่อนแอของเจ้าเถิด เราได้มอบกำลังและความเข้มแข็ง เป็นของขวัญแก่ลูกของเราบางคนในขณะที่บางคน เช่นตัวเจ้าเองอาจไม่ได้รับความอ่อนแอเป็นของขวัญ ลูกเอ๋ย ความอ่อนแอไม่ใช่การลงโทษจากเราหรือเกิดขึ้น เพราะเจ้าขาดความเชื่อ แต่ตรงกันข้ามผู้ที่อ่อนแอ เช่นเจ้ายิ่งต้องดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อและพึ่งพาในเราอยู่เสมอ ลูกเอ๋ย เรากำลังสอนให้เจ้าไว้วางใจในเราและพึ่งพาในเรามากขึ้น เจ้ามักเป็นผู้วางแผนการในแต่ละวันด้วยตัวของเจ้า และอยากรู้ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นในตอนไหนบ้าง แต่เราอยากให้เจ้าเข้ามาพึ่งพาในเรามากกว่าที่จะพึ่งพาความรอบรู้ของตัวเจ้าเอง จงวางใจให้เราเป็นผู้ดำเนินและเสริมกำลังเจ้า แล้วเจ้าจะเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่งได้ในความอ่อนแอของเจ้า อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำ ยากอบบทที่สี่ข้อสิบห้า ขออภัยค่ะ ยากอบบทที่สี่ข้อสิบสามถึงสิบห้า นี่แน่ท่านที่พูดว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้เราจะเข้าไปเมืองนั้นเมืองนี้ และจะอยู่ที่นั่นปีหนึ่ง และจะค้าขายให้ได้กำไร แต่ว่าท่านไม่รู้เรื่องของวันพรุ่งนี้ ชีวิตของท่านจะเป็นเช่นใดเล่า ท่านก็เป็นเช่นหมอกที่ปรากฏอยู่เพียงชั่วครู่แล้วก็หายไป แทนที่จะพูดเช่นนั้น ท่านทั้งหลายควรจะพูดว่าถ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงโปรด เราจะมีชีวิตอยู่ และจะกระทำสิ่งนี้หรือสิ่งนั้น สุภาษิตบทที่สามข้อห้า จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้า และ อย่าพึ่งความรอบรู้ของตนเอง อิสยาห์บทที่ สี่สิบ ข้อ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด ท่านไม่เคยรู้หรือ ท่านไม่เคยได้ยินหรือ พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าเนืองนิจ คือพระผู้สร้างที่สุดปลายแผ่นดินโลก พระองค์ไม่ได้ทรงอ่อนเปลี้ยหรือเหน็ดเหนื่อย ความเข้าพระทัยของพระองค์ก็เหลือที่จะยังรู้ได้ พระองค์ประทานกำลังแก่คนอ่อนเปลี้ย และแก่ผู้ที่ไม่มีกำลัง พระองค์ทรงเพิ่มแรง แม้คนหนุ่มๆจะอ่อนเปลี้ยและเหน็ดเหนื่อย และชายฉกรรจ์จะล้มลงทีเดียว แต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระเจ้าจะเสริมเรี่ยวแรงใหม่ เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรีเขาจะวิ่งและไม่เหน็ดเหนื่อย เขาจะเดินและไม่อ่อนเปลี้ย อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเป็นห่วงเป็นใยลูกๆทุกคน พระองค์ได้ทรงตรัสว่าความคิดของพวกเรานั้นที่จะทำอะไรนั้นไม่รู้ว่าเราจะคิดไปในทางผิดหรือทางถูกพระองค์ทรงยกตัวอย่างว่าเราอยากจะไปค้าขายเมืองนั้นเมืองนี้และให้ได้กำไรมากเท่านั้นเท่านี้ แต่พระองค์ทรงตรัสว่าเราพูดได้ แต่เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้อะไรจะเกิดขึ้นกับเรา เพราะฉะนั้นพระองค์ทรงตรัสว่าให้พวกเราทุกคนที่จะไม่คิดทำอะไรด้วยตัวเอง จะทำอะไรก็อธิษฐานทูลต่อพระองค์ ขอให้พระองค์ทรงนำเพื่อเราจะไม่ผิดพลาดและประสบความสำเร็จ เมื่อเราอ่อนกำลังลง พระวิญญาณจะทรงช่วยอธิษฐานขอแทนเรา พระวิญญาณก็ทรงช่วยเมื่อเราอ่อนกำลังด้วย เราไม่รู้ว่าควรจะอธิษฐานขออะไร แต่พระวิญญาณทรงช่วยขอแทนเราด้วยการคร่ำครวญซึ่งไม่อาจกล่าวเป็นถ้อยคำได้ พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงตักเตือนลูกๆทุกคน ให้สติปัญญากับพวกเราทุกคน ลูกๆทุกคน ขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตา พระองค์เจ้าข้าได้โปรดเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกที่ได้หลงผิดไป บางคนดื้อต่อพระองค์ ก็ขอให้พระองค์ได้ตักเตือนสั่งสอนและอย่าได้ลงโทษ ขอให้พระองค์ทรงยกโทษความผิดบาปให้กับลูกๆทุกคน ขอพระองค์ทรงปกป้องคุ้มครองเลี้ยงดูลูกทุกคนตลอดไป ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ